วันนี้อากาศเย็นๆ โพล้เพล้ตอนค่ำๆ พามาเดินชมสวนหน้าบ้านค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่ชมตอนนี้เดี๋ยวอีก 2-3 วันดอกไม้จะเหี่ยวแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอก Iris Purple นะคะกำลังจะบานค่ะ ตอนสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนี้แหละค่ะ ที่เขากำลังจะบานพอดีเลยค่ะ ดูสิคะ สวยงามไหมคะ ออกดอกสวยงามนี่ที่สวนหน้าบ้านนะคะ ตรงฝั่งหน้าบ้าน มะกอกก็ยังไม่ออกลูกหรอกค่ะ อันนี้ต้นพุทราค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็จะออกลูก ต้นเล็กๆเท่านี้ออกลูกแล้วนะคะ ดูสินะแล้วมาดูอันนี้ค่ะ ดอกกุหลาบพุ่มตัวนี้ค่ะกำลังสวยงามมากเลยนะคะ เต็มพุ่มแล้วค่ะ อีกหน่อยนะ คือมันออกแป๊บเดียวแล้วมันก็ร่วงนะคะ แล้วก็เลยต้องเอามาให้ชมซะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ชม เนี่ย เดี๋ยวต้องทำคลิปธรรมดาเก็บไว้บ้างแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบานทีนะคะ ก็แค่ปีละหนเท่านั้นเองค่ะ แล้วหมานะ <laughs> มันก็ไปไล่ตามหมาใหญ่ <laughs> เออ เนี่ยก็แค่ปีละหนนะคะ จะเห็นอย่างเงี้ยเขาตอนหน้าร้อนนะเขาจะไม่สวยนะ มีแต่ก้านมีแต่กิ่ง แล้วก็ไม่ค่อยมีใบค่ะ แต่พอตอนเนี้ยฤดูใบไม้ผลินี่ค่ะ ดอกไม้มันก็จะบานเต็มเลยค่ะ สวยงามเลย คือให้เห็นแค่ปีละหนค่ะ ต้องเอามาโชว์นะคะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ทุกที่กำลังบานเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ที่อเมริกาจะเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะต้นไม้ที่เขาเคยแบบนอนสลบไสลไปช่วงหน้าหนาวก็จะกลับมามีใบค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นต้น crepe myrtle นะคะ เล็กๆ เอามาปลูกใหม่ ต้นหลังบ้านต้นโตกว่านี้ค่ะ แล้วเขาก็กลับมาฟื้น ดอกเขาสวยมากนะคะ สีม่วง เดี๋ยวออกดอกแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ ไอหมาตัวเล็กๆ นี่มันก็มาเดินตามเรากินหญ้านะคะ คือช่วงนี้ทุกที่นะคะจะมีดอกไม้บานเต็มเลยค่ะ มันสวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะคุณที เดี๋ยวกลับไปหานะคะ พอดีตอนที่นี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ที่อเมริกาแคลิฟอร์เนียก็ 1 ทุ่ม 35 แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่มืดเร็วนะคะ เห็นดอกไม้สวยๆ ก็อดไม่ได้ที่จะเอามาฝากมาโชว์นะคะ อยากอวดนะคะ อันนี้เป็นดอก Iris Purple กำลังบานทุกมุมสวนเลยค่ะ ดูสิคะน่ะจะเดินไปทางไหนหมามันก็วิ่งไปก่อน <laughs> ดูสิคะสวยมากเลยสิ เขาจะบานเร็วไปเร็วนะคะ บานได้สักประมาณอาทิตย์เดียว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ดูสิคะสีม่วงสวยไหมคะ มันสีม่วงสวยอย่างนี้จริง ๆนะคะ เนี่ยดูสิ มันสวยมาก ดอกแดฟโฟดิลก็ร่วงโรยไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นฤดูกาลของIris Purple อันนี้ก็เป็นของดอกเจดนะคะ ใบหยกนะ ใบหยกไม่ใช่เจดค่ะ รถจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านมันติดถนนนะคะ ดูสิ อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะ พอดีมันเกิดอยู่ค่ะ ไม่อยากตัดมันเพราะว่าเวลาเขาออกดอกแล้วมันก็จะสวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าปล่อยให้มันออก หน้าร้อนก็จะทนน่าดูเลยค่ะ พอหน้าฤดูใบไม้ผลิมันก็จะออกมาสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงดอกคูณบ้านเรานะที่เมืองไทยค่ะ สีเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกเองทุกอย่างเลยค่ะ พวก Iris Purple นะคะ ก็ดอกสีม่วงๆนะคะ ก็จะเอามาฝังไว้นะคะ ช่วงนี้มันแบบว่าหายๆไปเยอะนะคะ คือหัวเขาอาจจะเสียนะคะ เราต้องเอามาฝังไปเรื่อยๆ แต่พอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะกลับมาค่ะ ค่ะ ปลูกไว้เองทุกอย่างเลยค่ะ ซื้อบ้านหลังนี้มานาน 8 ปีแล้วค่ะ ตอนมาแรกๆไม่มีดอกไม้เลย พออยู่ไปอยู่ไปปลูกขึ้นเรื่อยๆ มันก็เริ่มสวยงามขึ้นค่ะ ตอนนี้ดอกไม้มีรอบบ้านเลยค่ะ ดูสิ อันหินนี่ก็ซื้อมาวางเองนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้รอบๆค่ะ อือฮะ นี่ค่ะดอกไม้นะคะ ค่ะ ช่วงนี้ออกเต็มเลยค่ะ ดูสิ เมื่อวันก่อนเพิ่งตัดหญ้าไปค่ะ พุ่มไม้นี้นะคะ เขาก็กำลังจะออกดอกนะคะ คือจะเป็นดอกสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาออกดอกนะ ถ้าเขาพร้อมออกดอกเต็มที่ ก็จะหอมมากๆค่ะ เหมือนดอกจัสมิน ดอกมะลิบ้านเรานะคะ หอมค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกเต็มที่นะคะ สำหรับพุ่มนี้นะคะ ส่วนสำหรับกอนี้นะคะ จะเป็นพุ่มนี้จะเป็นพวกกุหลาบหินทั้งหมดเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พอตอนนี้เขากลับมา เขาก็จะค่อยๆสวยงามเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงรถด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านนี้ติด ช่วงนี้มันติดถนนก็จะยุ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบหินค่ะ ที่มันบานออกมา ดูสิคะ Justin, thank you for coming in นะคะ แล้วก็ดอกพวกนี้ก็จะเป็นพวกสีชมพูสีขาว อันนี้ไม่รู้ชื่อจริงๆค่ะ แต่อันนี้ปลูกง่ายมาก เอามาเสียบๆไว้ มาเสียบๆไว้แล้วมันก็ติดค่ะ ดูสิดอกมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยค่ะ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ ส่วนหน้าร้อนเขาจะแบบดูแกรนๆนิดนึง แต่ว่าพอช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องหูช้างหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก มันไม่ชอบความร้อน ดูสิคะ กุหลาบหินอันเนี้ยพอเขาออกดอกก็สวยงาม สีชมพูสวยมากค่ะ ดูสิสวยมากนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้บานทุกมุมบ้านเลยค่ะ อ๋อ นี่ไงคะ มุมนี้ที่เป็นต้นดอกขาวๆนะคะ ดอกมะลินะคะ พอมันออกดอกเต็มต้นนะคะ ก็จะครอบคลุมไปด้วยสีขาวนะคะ ก็จะคนเดินผ่านไปผ่านมา เขาก็จะบอกหอมค่ะ เขาถามเราว่าดอกอะไร เราบอกไม่รู้นะคะ <laughs> ดอกไม่รู้ เพราะว่าตอนที่เราซื้อบ้านมันก็มากับต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้เองจ้ะ มันมากับบ้านนะคะ ส่วนพวกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยปลูกเองหมดค่ะ อันนี้ต้นนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ ต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นดอกสีชมพู เหมือนดอกชงโคบ้านเรานะคะ อันนี้ก็เหมือนดอกดาวกระจายนะคะ อันนี้ปลูกง่ายติดง่ายค่ะ แล้วก็พอปลูกติดแล้วก็จะไม่เหี่ยวไม่อะไรเลย มันแบบว่าพอหน้าหนาวก็กลับมาเอง หน้าร้อนก็อยู่รอดได้นะคะ อันนี้ดูแลง่ายจ้า พอช่วงหน้าหนาวตัดกิ่งเขานิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาเอง อันนี้ต้นทับทิมปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ เท่าที่ปลูกมาเพิ่งเคยได้กินลูก 2 ลูกเองค่ะ ว่าจะตัดทิ้งแต่ก็ชื่อมันเป็นมงคลก็เลย <laughs> ทิ้งไว้ค่ะ ดูดอกอย่างเดียว พอดีจุดที่ปลูกมันอาจจะไม่อยู่จุดที่ดีเท่าไหร่นะคะ ลมเขาก็จะพัดมาแล้วดอกเขาก็จะร่วงเนี่ยมันก็เลยไม่ติดลูกค่ะ แต่ว่าก็ปลูกไว้ดูดอกค่ะ ดูความสวยงาม อันนี้ดอกต้นนี้คือดอกPink Heaven นะคะ ก็สวรรค์สีชมพูแปลง่ายๆแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ดูแลง่ายค่ะ พอเขาออกดอกมาก็จะเป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีแต่ใบนะคะ ช่วงนี้จะออกดอกสีชมพูให้เห็นค่ะ นั้นอันนี้หน้าบ้านนะคะ ดูสิ อันนี้ดอกเดซี่สีม่วงก็กำลังเต็มที่เลยค่ะ ดูสิ สวยไหมคะ ดูสิ ลมไม่ได้ลู่นะ เราแกว่งมันเองค่ะ ดูสิ สวยมาก อันนี้สีม่วง ม่วงจริงๆค่ะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบสีม่วงนะคะ <laughs> อันนี้ก็ดอกแบบสีแดง อันนั้นไม่รู้ชื่อค่ะ อันนี้ต้นวาสนากลับมาจากหน้าร้อนนะคะ หน้าบ้านไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันแดดร้อนนะคะ แต่ถ้าต้นหลังบ้านจะสวยค่ะ เดซี่ก็มีสีขาว สีม่วงค่ะ เมื่อวานนี้ไปเอาสีม่วงอ่อนๆมาด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้นวาสนากำลังออกดอกเหมือนกันค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ ก็เห็นมันสวยงามช่วงค่ำๆเห็นสีสันมันสวยก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวกลับไปหานะคุณที ขอบคุณค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นเนี้ยมันจะเป็นเหมือนมะกอกแขกนะคะ กินใบได้ อันนี้ถ่ายย้อนแสงตะวันนิดนึงมันก็เลยแบบว่า อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาออกดอกมาแล้วกินกับลาบกินกับอะไรได้นะคะ เนี่ย แค่นี้ละค่ะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูสิ หมดแล้ว เอาอีกสักนิดหนึ่งเพื่อความสวยงามนะคะ ดูความสวยงามเลย รู้สึกพุ่มนี้จะเยอะกว่าเพื่อน เนี่ย คนปลูกก็แฮปปี้นะคะ เนี่ยมีความสุขที่เขาออกดอก โอ้ ตอนที่ดอกแดฟโฟดิลบานไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ ไปลูกเข้าบ้านไปแล้ว ไปแล้ว เข้าบ้าน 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 อ่ะ บอกกู๊ดบายกันแล้วครับ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายครับ Come I say goodbye. Bye bye and thank you. ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ